สวัสดีครับคลิปนี้มาต่อที่สูตรสองตัวล่างแบบสี่ชุดตรงซึ่งเป็นสูตรใหม่เดินที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับผมก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถ้าพร้อมแล้วรับชมกันเลยนะครับ ซึ่งในโซนนี้นะครับอ่าเป็น อ่าสถิติย้อนหลังนะครับที่ ผมคำนวณออกมาได้นะครับ อ่าซึ่งจะมีคู่ที่ได้หนึ่งหกครับอันนี้คือสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรสองตัวล่างและในคลิปนี้นะครับพร้อมกับสูตรเด่นล่างที่เข้าต่อเนื่องนะครับซึ่งผมจะมาลงไว้ชมกันนะครับเป็นแนวทางนะครับ อ่าก็จะมีสองสูตรด้วยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นสูตรนะครับปักหลักนะครับสิบหน่วยล่างนี่ครับที่สี่ชุดนะครับส่วนอันนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างนะครับ แบบสามตัวนะครับก็เป็นสูตรที่ ยังติดมาอยู่นะครับ ซึ่งอ่ะ นี่ครับงวดที่ผ่านมาออกหนึ่งหกนะครับล่างออกหนึ่งหกก็ติดมานะครับ อันนี้ได้ห้าหกเจ็ดนะตัวที่เข้าคือตัวนี้คือเลขหกเข้าที่หลักหน่วยล่างนี่ครับ อ่ะเอาละครับ อ่าเรามาลอง พิจารณาดูกันครับสูตรใหม่อันนี้นะครับ สูตรอันนี้จะได้สี่ชุดตรงนะครับ เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ สูตรใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ อ่าซึ่งสี่อ่าสี่ชุดอันนี้นะครับสูตรใหม่นี้นะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับที่น่าสนใจนะครับ สูตรนี้จะมีมาตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันครับ สถิติที่ผมทำย้อนหลังไว้นะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้าครับหลักสิบล่างจะได้สองตัวคือศูนย์กับห้าในงวดแรกนะครับตัวที่เข้าตัวนี้คือเลขศูนย์นะครับ ต่อมาหน่วยล่างครับได้เก้ากับห้านะครับ ตัวที่เข้าตัวนี้ นะครับซึ่งในงวดนั้นออกศูนย์เก้าครับ ล่างออกศูนย์เก้า ซึ่งมันจะมีมาตรงๆอย่างนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นสูตรที่อ่าผมมาย้อนหลังให้ดูนะครับ ซึ่งมันจะมีมาตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ในงวดที่สองครับหลักสิบได้ห้ากับแปดอ่าสามกับแปดครับ อ่าหลักหน่วยละได้สี่กับศูนย์นะครับสามแปดกับสี่ศูนย์นะครับ ผลที่ออกจากศูนย์เก้านะครับออกสามศูนย์ครับ อ่าเลขออกสามศูนย์ตัวที่เข้าตัวนี้ครับ สามศูนย์ คือคู่นี้ครับจะมีมาตรงๆเห็นไหมครับ ถูกเป็นสองงวดครับ อ่างวดที่สามครับ งวดที่สาม หลักสิบได้หกกับหนึ่งนะครับส่วนหลัก หน่วยได้หกกับสองนะครับ อ่าหลักสิบนี้ติดมาครบเลยนะครับหกหนึ่งออกหนึ่งหกนะครับหน่วยล่างก็ยังติดมาอยู่ที่หลักหน่วยครับอ่า ก็คือคู่นี้ที่เข้านะครับหนึ่งหก นะครับ ซึ่งจะมีมาตรงๆเลยนะครับ อ่าสามงวดติดครับ ส่วนวิธีการคำนวณสูตรสองตัวล่างนะครับปักหลักนะครับ ที่สี่ชุดอันนี้เนี่ย คำนวณยังไงอ่ะมาดูกันครับ วิธีการคำนวณสูตรสองตัวล่างสี่ชุดตรงอันนี้นะครับเป็นสูตรใหม่เดินดีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับตั้งแต่งวดนี้ครับงวดเดียวศูนย์เก้าครับหลักสิบล่างนะครับซึ่งจะได้สองตัวนะครับในงวดแรกที่ผมทำย้อนหลังได้คือศูนย์กับห้านะครับจริงไหมอ่ะก็ลองใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นหลักพันบวกกันสามครั้งนะครับ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างสองครั้งบวกด้วยสี่ คงที่อันนี้คือเลขคงที่ครับ สามบวกด้วยหกเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่าสิบแปด สิบแปดบวกด้วยแปดเท่ายี่สิบหกบวกด้วยสี่คงที่เท่ากับสามสิบครับ อ่าบวกด้วยแต้มห้านะครับนับเพิ่มไปห้าแต้มนั่นครับคือจะเป็นศูนย์กับห้าซึ่งเป็นเลขปักหลักสิบล่างนะครับในงวดแรกนะครับที่ได้นะครับศูนย์กับห้าต่อมาดูหลักหน่วยครับ ในงวดแรกได้เก้ากับห้าจริงไหมอ่ะก็ลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสามครั้งครับ อ่าบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยเลขคงที่คือหนึ่งครับสามบวกด้วยหกเท่าเก้า เก้าบวกด้วยเก้าเท่าสิบแปดบวกด้วยหนึ่งคงที่สิบเก้าครับ บวกด้วยแต้มหกก็เป็นห้าถูกไหมครับอ่าซึ่งจะได้สี่คู่ชุดตรงนั่นครับก็จะมีศูนย์เก้า นะครับ ห้าเก้า ศูนย์ห้า และห้าห้านั่นครับ เลขที่ออกถัดจากเก้าเก้าออกศูนย์เก้าครับซึ่งสูตรอันนี้มันจะมีมาตรงๆโดยที่เราไม่ต้องกลับเลยนะครับ อ่าก็ถูกเป็นงวดได้ครับศูนย์เก้านะครับ ในงวดที่สองครับหลักสิบล่างนะครับอ่าท่านผู้ชมลองเทียบดูกันครับ หลักสิบล่างได้สามแปดจริงไหมหน่วยล่างได้สี่ศูนย์จริงไหมอ่าก็ลองคำนวณอ่าเทียบดูกันนะครับ สูตรแรกจะเป็นสูตรหลักสิบนะครับใช้หลักหมื่นหลัก พันบวกกันสามครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันสองครั้งบวกบวกด้วยเลขคงที่คือสี่ครับ อ่าสองบวกด้วยห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสองเท่ากับเก้า เก้าบวกด้วยสี่คงที่อีกครั้งเท่ากับสิบสามครับ อ่าบวกด้วยแต้มห้าก็เป็นแปดถูกไหมครับอันนี้คือสิบล่างที่ได้คือสามแปดนี่ครับต่อมาครับหน่วยล่างในงวดที่สองได้สี่ศูนย์จริงไหมอ่ะก็ลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสามครั้งหลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับสามบวกด้วยสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเก้าเท่ากับยี่สิบสามบวกด้วยหนึ่งคงที่เท่ากับยี่สิบสี่นะครับบวกด้วยแต้มหกก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับ อ่าในงวดนั้นได้สี่คู่นะครับก็จะมีสามศูนย์ นะครับ อ่าสามสี่ แปดสี่แปดศูนย์นะครับ ผลที่เราทำจากศูนย์เก้านะครับมาดูกันครับออกสามศูนย์ครับ เลขออกสามศูนย์คือตัวนี้ที่เข้านะครับ อ่าจะมีมาตรงๆเลยนะครับ ต่อมาครับในงวดที่สามครับ งวดที่สามที่ผมทำสถิติย้อนหลังได้ก็จะมีอ่าหกหก หกสอง หนึ่งหก หนึ่งสองครับ อ่ะก็ท่านผู้ชมลอง คำนวณอ่ะย้อนหลังดูกันนะครับ สูตรแรกนะครับจะเป็นสูตรหลักสิบล่างสองตัวใช้หลัก หมื่นบวกด้วยหลักพันบวกกันสามครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้งบวกด้วยสี่คงที่ครับ หกบวกด้วยสองเท่าแปด แปดบวกแปดเท่าสิบหก สิบหกบวกด้วยหกครับเท่ายี่สิบสองบวกด้วยสี่ คงที่ครับ ยี่สิบหกอ่ะบวกด้วยแต้มห้าเป็นหนึ่งเห็นไหมครับสูตรแรกติดมาครบล่างเลยนะครับได้หกหนึ่งออกหนึ่งหกต่อมาดูหน่วยล่างครับสถิติย้อนหลังนะครับหน่วยล่างที่ได้คือหกกับสองจริงไหม อ่ะใช้หลัก แสนบวกกันสามครั้งครับ หลักหมื่นสองครั้งนะครับ หลักสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่หนึ่งครับหกบวกด้วยสองเท่ากับแปด แปดบวกด้วยเจ็ดครับเท่าสิบห้า บวกด้วยหนึ่งคงที่สิบหกอ่าได้หกบวกด้วยแต้มหกอีกครั้งก็เป็นสองถูกไหมครับอ่าฉะนั้นในงวดที่สามก็จะมีคู่เด่นที่ได้คือหกหก หกสองนะครับ หนึ่งหก หนึ่งสอง นะครับ อ่าเลขที่ออกถ้าจะสามศูนย์นะครับ ออกหนึ่งหกครับ ออกหนึ่งหก เข้าตรงๆเลยนะครับ อันนี้คือย้อนหลังได้นะครับจะมีมาตรงๆนะครับ เป็นสูตรย้อนหลังนะครับให้ดูนะครับ อ่ะงวดที่สี่สูตรจะเดินต่ออีกไหมอ่ะก็ท่านผู้ชมลองมาพิจารณาดูกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจในสูตรคำนวณที่มาแบ่งปันชมกันนะครับสูตรนี้จะได้สี่ชุดตรงนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดแรกที่เราจะได้ชมสูตรนี้พร้อมกันนะครับเอาละครับเรามาอ่ะคำนวณดูกันครับในงวดนี้นะครับสิบหน่วยล่างนะครับจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ใช้ผลรางวัลนะครับ ที่หนึ่งครับที่ออกมาเก้าสองสอง หกศูนย์ห้านะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวออก หนึ่งหกนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบล่างใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหลักพันบวกกัน สามครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้งบวกด้วยเลขเลขคงที่คือสี่ครับอันนี้คือสิบ สิบล่างนะครับจะได้สองตัวอ่าสองบวกด้วยหกเท่าแปด แปดบวกด้วยหกเท่าสิบสี่ บวกด้วยสองสิบหก บวกด้วยสี่คงที่เท่ากับยี่สิบอ่าก็จะได้ศูนย์ห้านะครับอันนี้คือสิบล่างในงวดนี้นะครับได้แล้วนะครับต่อมาครับหน่วยล่างครับจะเป็นเลขตัวไหนอ่ะก็ลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกันสามครั้ง หลักหมื่นสองครั้ง หลักสิบบนหน่วยล่างบวกด้วยเลขคงที่คือหนึ่งครับ สี่บวกด้วยเจ็ดครับเท่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยหกเท่ากับสิบเจ็ด สิบแปดบวกด้วยแต้มหก เป็นสี่อ่าได้แล้วนะครับ ก็จะมีศูนย์แปดนะครับศูนย์สี่ นะครับ ห้าแปด และห้าสี่ครับ สี่ชุดตรงนะครับ สูตรใหม่นะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ สิบล่างงวดนี้เด่นศูนย์กับห้านะครับ หน่วยล่างเด่นแปดกับสี่ครับ อ่าเป็นแนวทาง งวดประจำที่สิบหกกรกฎาคมนะครับแนวทางงวดนี้นะครับ เป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับ สี่ชุดนะครับสี่คู่ชุดตรง ทีนี้ อ่าท่านผู้ชมลองมาเทียบกับสูตรเด่นล่างดูกันครับสูตรเด่นล่างอันนี้นะครับซึ่งจะได้สามตัวครับสามตัวนี้จะมีมา ล่างนะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับก็จะมีบางงวดที่ติดมาครบล่างนะครับอย่างงวดที่ออกเลขเบิ้ลครับก็จะมีงวดที่เบิ้ลก็จะมีห้าห้านะครับเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วก็ออกศูนย์เก้าก็มีมาครบล่างนะครับ อ่า ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วได้ห้าหกเจ็ดครับ ผลที่ออกคือหนึ่งหกนะครับซึ่งก็ยังติดมาอยู่นะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับสูตรนี้นะครับได้ห้าหกเจ็ด ตัวที่เข้าตัวนี้นะครับเข้าที่หลักหน่วยครับ วิธีการคำนวณสูตร เด่นล่างสามตัวอันนี้นะครับคำนวณยังไงมาดูกันครับ วิธีการคำนวณสูตรเด่นล่างสามตัวนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งหลักพันนะครับบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลัก ร้อย หน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกกันหนึ่งครั้งซึ่งสูตรอันนี้จะไม่มีเลขคงที่นะครับ สองบวกด้วยสองเท่ากับสี่ สี่บวกด้วยหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกด้วยเก้าเท่ากับสิบสี่ครับ ตัวแรกที่ได้นะครับ นับเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับ เป็นห้าเพิ่มไปหนึ่งเป็นหกนะครับซึ่งจะได้สามตัวอย่างนี้นะครับคือสี่ ห้า หกในงวดนี้เป็นเลขเด่นล่างนี่ครับได้แล้วนะครับ สูตรเด่นล่างงวดนี้นะครับสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับในงวดนี้คือสี่ ห้า หกนะครับความน่าจะเป็นนะครับน่าจะมีมาอีกนะครับหนึ่งตัวนะครับ ในงวดนี้นะครับส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจในสูตรคำนวณนะครับที่มาแบ่งปันชมกันนะครับอ่าซึ่งเป็นสูตรนะครับที่มันเข้านะครับทุกงวดเลยนะครับสูตรเด่นล่างอันนี้เนี่ย ก็งวดนี้นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดูกันนะครับว่าจะมีมาอีกไหมสี่ ห้า หกถ้าเรามา เทียบกับสูตรปักหลักล่างอันนี้ล่ะก็ถ้าเรามาตัดนะครับถ้าเอาสูตร เด่นล่างสามตัวมาตัดนะครับก็จะเหลือแค่นี้ นะครับจะเหลือแค่นี้สี่ ห้า หก จะมีศูนย์ สี่ ห้า ห้า แปด ห้า สี่นะครับเอามาตัดนะครับก็จะเหลือที่สามคู่นี้นะครับ ก็ในงวดนี้นะครับเป็นอ่า สูตรล่างนะครับที่น่าลุ้นครับก็จะมีสี่คู่นะครับ อันนี้ปักหลักนะครับสิบหน่วยล่างนะครับ ก็งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ลงไว้ชมกันเป็นแนวทางนะครับ อ่าถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้เลยนะครับ อ่าเป็นสูตรใหม่นะครับ อ่าและนี่ก็คือสูตรคำนวณสองตัวล่าง ที่สี่ชุดตรงนะครับก็มาฝากไว้ชมกันเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผม อ่าสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ